สวัสดีค่ะก็อย่างที่คุณเจษด,ดาบอกนะคะงานออนไลน์เนี่ยมาแรงแทบทุกทางแะค่ะกระทั่งวงลิเกก็ต้องทำนะอย่างที่เราเห็นว่าหลายๆคณะเขาปรับตัวส่วนสองพี่น้องค่ะต้อมนิรัน์แล้วก็โตโต้อภิวันเขาชวนกันเปลี่ยนห้องนอนแล้วก็อีกหลายๆห้องในบ้านให้เป็นสถานที่ไลฟ์ค่ะเอาให้แฟนเพจได้เห็นหน้ากันประมาณเดือนละสองครั้งนะคะเลือกเพลงจากอะไรก็เลือกจากคําขอของแฟนเพลงนี่แหละค่ะมาจัดรายการพี่ชวนร้องน้องชวนไลฟ์ค่ะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ได้มาพร้อมชุดลิเกและไม่ได้จำกัดอยู่กับเพลงแนวเดียวเพราะโต,โตโตอภิวานกับต้อมนิรันต์พระเอกลิเกสองพี่น้องจากราชบุรีที่แจ้งเกิดมาจากรายการประกวดร,ร้องเพลงและการแสดงสนใจเพลงหลากหลายแนวจึงคัดเลือกเพลงตามคำขอของแฟนคลับสลับกันจับไมร้องเพลงลูกทุง่งลูกกรุงและสตริงแบบส,สดๆผ่านไลฟ์ในแฟนเพจที่จัดกันเองมาไม่น้อยกว่า5เดือน นับจากวันที่ไม่อาจแสดงลิเกแบบเดิมได้ไฮเชว่าพีชวนร้องน้องชวนไลฟ์ลงทุนซื้ออุปกรณ์ใหม่ยกเซตแล้วเปลี่ยนห้องต่างๆในบ้านเช่นห้องนอนห้องครัวให้เป็นสตูดิโอถ่ายท่อสดชั่วคราวโดวยทีมงานเพียงไม่กี่คนทำกันเองกับโตโตอภิวันที่นำความรู้ทางนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุประจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ที่เรียนมาปรับใช้เด็กนิเทศเนาะจบนิเทศมาแล้วเราเป็นคน ถ้าได้ทําอะไรแล้วเราอยากทำจริงจังให้มันดีๆไปเลยก็ค่อยๆเริ่มแบบซื้ออุปกรณ์ในการไลฟ์เริ่มไลฟ์ผ่านระบบแต่ก็ยังใช้มือถือในการเชื่อมต่ออยู่อะไรเงี้ยครับจนอาจเริ่มมาใช้กล้องจากตัวหนึ่งเริ่มเป็น2ตัว2ตัวเริ่มเป็นส3เราเริ่มซื้อไฟแล้วเป็นไฟซูริโออะไรเงี้ยเริ่มซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นเพื่อแบบคุณภาพที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยและจากที่เป็นมิกซ์เสียงเล็กๆก็กลายเป็นว่าเราเอาใช้ของที่เราใช้ออกงานลิเกเลยอะมาใช้ในการไลฟ์ด้วยเพราะว่า คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ่ะเราก็ไม่ได้มีคนดูเยอะมากขนาดนี้แต่พอหลังจากออกรายการเรามีแฟนคลับจริงจังเนี่ยคนดูมันก็หกเจ็ดร้อยตลอดซึ่งเราก็อยากให้คนที่ได้เข้ามาฟังเข้ามาดูเขาก็ได้รับคุณภาพจริงๆกลับไปอะไรเนี้ยแอดมิจนจะริปเพลงมาทั้งหมดให้เราสองคนพี่น้องล่วงหน้าประมาณสองสามวันแล้วเราสองคนก็จะมาลิ์เพลงที่ เราจะร้องเพลงไหนบ้างแต่ไม่ได้ร้องหมดเพราะว่าเพลงขอมาประมาณ4ี่หเพลงต่อคนอย่าง,งผม 5, 40สี่สี่สิบเพลงอย่างน้องห้างหกสิบเพลงเราก็ต้องเลือกเลือกมาเอาเพลงที่เราร้องได้ด้วยแล้วเอาเพลงที่มันแมสกับคนฟังด้วยนะครับแล้วก็เลือกที่หลากหลายมีทุกแนวลูกทุ่งสตริงลูกกรุงนะครับสากลยังมีเลยแต่ว่าผมร้องไม่ได้อะน้องชายผมร้องได้ แม้ชีวิตเปลี่ยนในเวลาไม่ถึงปีมีบ้านมีรถดูแลครอบครัวได้จากการเดินสายประกวดและแจ้งเกิดสำเร็จเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วเกินกว่าที่คิดไว้แต่โอกาสไม่ได้มาง่ายหากไม่ได้เริ่มต้นจากการแสดงลิเกมาก่อน โดยทั้งคู่เห็นว่าลิเกที่ได้ฝึกลีลาแสดงออกหน้าเวทีฝึกเสียงร้องและความมั่นใจเป็นพื้นฐานของงานหน้าจอในปัจจุบันที่ต้อมนิรันได้แสดงหนังและละครส่วนโตโต้อภิวันมีผลงานเพลงทํางานเราทําได้เลยโดยที่เราแค่ไปเรียนรู้มุมกล้องเรียนรู้ว่าเราจะเล่นแบบไหนให้เข้ากับ ละครหรือภาพยนตร์ acting มันจะต่างกันหมดเลยมันก็เลยเป็นความโชคดีที่เราเป็นเพลย์เกย์แล้วก็จังหวะการแสดงอันนี้โดนชมมามากว่าเราเป็นนักแสดงที่มีจังหวะการแสดงที่คมเล่นแล้วแบบชัดเจนคือเราพูดในหลอกแค่ไม่กี่คําแต่เราสามารถทําให้องค์รวมตนนัวนันคนหันมาฟังเราอันนั้นเป็นความโชคดีที่เราเป็นเพลย์เกย์แล้วก็ความสามารถหลากหลายหนึ่งเราร้องเพลงได้เต้นได้นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกออนสเตทโต้มามีแฟนคลับจากที่หลังรายการเนี่ยครับที่มีแฟนคลับแบบจริงจังเลยก็เพิ่งจะหลังจากจบรายการแล้วแฟนคลับพวกนั้นก็ยังตามเราถึงจนตอนนี้เลยไปถึงขั้นแบบว่าเขาไม่เคยดูลิเกกันเลยแต่ว่าเวลาเราไปงานแสดงลิเกรหรืองานอะไรก็ตามเขาจะตามเราไปทุกงานเลยแบบเขาชื่นชอบติดตามตลอดอะไรเงี้ยแล้วกท็ที่เปลี่ยนไปมากๆเลยคือแบบ ทำให้เราถึงขั้นสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผ่านมาต้อมนิรันดมีโอกาสเริ่มต้นกับงานแสดงหลายเรื่องและละคร2เรื่องใหม่ที่ยังไม่ออกอากาศรับบทลิเกแสดง2คิวจากเรื่องปล้นลอยฟ้าและบทฝังตัวร้ายจากละครแม่นาาพระขนง2021เป็นงานที่ยังไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะพาต้อมนิรันดไปถึงจุดใดในวงการบันเทิงแต่พระเอกลิเกดาวรุ่งมองว่าเสริมชื่อเสียงเพิ่มจากอาชีพลิเก แม้ว่างานกองถ่ายจะเหนื่อยกว่ามากแต่คุ้มเพราะทำด้วยใจรักเช่นเดียวกับการถ่ายทอดความรู้ในฐานะวิทยากรรุ่นใหม่และกรรมการของสมาคมลิเกประเทศไทยเคยฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับเยาวชน4จังหวัดบางแห่งต่อยอดไปเป็นคณะแสดงภายหลังโควิด19ระบาดทำให้เพิ่มสื่อการสอนออนไลน์เข้ามาเป็นเครื่องมือเป็นความภูมิใจของทายาทลิเกน้ำอ้อยจำจิตไทย PBS รายงาน ยามเธอมีหมอกและที่เอามองจ้องตามี่พาว่าใจหลอจใจพี่้อยลังเลยังคนเดิม